วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านพันตำรวจเอกณัฐกร กาญจนาภรณ์นะครับผู้ กำกับการกองบังคับการศึกษาวัฒนธรรมสปต จะมาชี้แจงสื่อมวลชนได้ถ่ายทอดไปยังพี่น้องประชาชนขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนไป ในทิศทางทิศทางที่ดีขึ้นมาโดยลำดับนะครับ โดยมีภาพรวมของสถานการณ์และการสูญเสียในวงรอบหกเดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ตุลาคมห้าเจ็ดจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับห้วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กล่าวคือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นรวมทั้งสิ้นสามร้อยห้าเหตุการณ์ ลดลงลดลงจากห้วงเดียวกันของปีก่อนนะครับถึงกว่าร้อยละหกสิบเอ็ด ในเรื่องของการสูญเสียก็เช่นเดียวกันนะครับทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต มีทั้งสิ้นสามร้อยสามสิบเก้ารายนะครับลดลงจากห้วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง ร้อยละสี่สิบสี่ สำหรับการปฏิบัติที่สำคัญในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่อยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อได้รับทราบในดังนี้ครับในส่วนของภาพรวมของสถานการณ์ ในรอบสองสัปดาห์นะครับก็คือตั้งแต่วันที่เก้าถึงถึงวันนี้ครับได้เกิดเกิดเหตุการณ์รวมในพื้นที่ทั้งสิ้น ยี่สิบเหตุการณ์ ซึ่งเป็นคดีความมั่นคงเพียงแค่หกเหตุการณ์นะครับเป็นเรื่องอาชญากรรมทั่วไปแปดเหตุแล้วก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบหกเหตุนะครับมีผู้เสียชีวิตจำนวนสิบเก้ารายและได้รับบาดเจ็บสิบห้ารายนะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังเข้าติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือผู้ที่กระทำความผิดในคดีสำคัญต่างๆสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้จำนวนเก้าราย ตรวจยึดอาวุธปืนได้สามกระบอกนะครับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดการกับปัญหาภัยแทรกซ้อนซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงเช่นเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสอง สองสัปดาห์เนี่ยเราสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หกสิบเอ็ดรายตรวจยึดอาวุธปืนได้เจ็ดกระบอกยาบ้า เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าเม็ดนะครับและก็เงินสดกว่า สามหมื่นหกพัน บาทอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของสถานการณ์ในห่วงที่ผ่านมาในรอบสองสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับในเรื่องที่สองที่อยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อได้รับทราบก็คือ สรุปความคืบหน้าของการก่อสร้างถนนสามสิบเจ็ดเส้นทางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งดำเนินการโดยหน่วยทหารช่างจากกองทัพภาคที่หนึ่ง สอง สามและสี่รวมทั้งจากกรมการทหารช่าง เราได้ดำเนินการก่อสร้างมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วความคืบหน้าจนถึงขณะนี้ครับเราสามารถสร้างได้แล้วเสร็จจำนวนเจ็ดเส้นทาง และทำการส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้วหกเส้นทางนะครับปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างอีกสิบหกเส้นทางความคืบหน้าโดยภาพรวมทั้งโครงการนะครับกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดนะซึ่งได้เร็วกว่าแผนงานที่กำหนดไว้ประมาณร้อยละสี่ นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือ ในเรื่องของความคืบหน้าในการก่อสร้างโรงเรียนที่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุโรงเรียนได้มีการลอบวางเพลิงเสียหายในพื้นที่ของอำเภอทุ่งยางแดง และอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะครับขณะนี้ ทางกองทัพบกได้มอบหมายให้กับกองทัพภาคสี่โดยกองพลทหารราบที่สิบห้านะครับเข้าทำการก่อสร้างทั้งหกโรงเรียนความคืบหน้าโดยภาพรวมในขณะนี้ครับร้อยละห้าสิบเอ็ดเศษๆนะครับคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จก่อนเปิดภาคการศึกษานี้ครับ สำหรับในในห่วงต่อไปก็คือในห่วงไตรมาสที่สาม ทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับเรายังคงมุ่งเน้นในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประชาชนมีส่วนร่วมตามแนวคิดทุ่งยางแดงโมเดล โดยเฉพาะในเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านให้กับกำลังภาคประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เรายังขยายแนวคิดทุ่งยางแดงให้เข้ามาสู่ในเขตชุมชนเมืองด้วยนอกจากในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนในการตระหนักรู้ถึงบทบาทหน้าที่ในการเข้ามาร่วมในในการเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลชุมชนแล้วนะครับได้ทำการ เสริมสร้างศักยภาพให้กับกำลังอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพล ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลพื้นที่ในเขตชุมชนให้มากขึ้น นอกจากนี้ครับเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของ งานรุกทางการเมืองและงานการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบในทุกมิติ ตั้งแต่ในเรื่องของการเดินเท้าเข้าหาพี่น้องประชาชนเพื่อต้องการที่จะให้เกิดความเชื่อมั่นในกลไกอำนาจรัฐนะครับที่ผ่านมาทุกพื้นที่ครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดและผู้การตำรวจนะครับได้เดินเท้าเข้าไปนอนพักแรมกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับในขณะที่การดำเนินการแผนงานโครงการต่างๆในหมู่บ้านนะครับก็ยังคงขับเคลื่อนมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆที่สำคัญก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนแผนงานการพัฒนา ซึ่งขณะนี้ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลแล้วที่จะลงมาขับเคลื่อนในพื้นที่ในไตรมาสสามนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย โครงการงบประมาณกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งความพิเศษของโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่ได้มีการจัดทำแผนแบบ bottom up ก็คือจากล่างขึ้นบนนั่นหมายความว่าเป็นโครงการที่สามารถตอบสนองต่อความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับนอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการบูรณาการแผนงานด้านความมั่นคงกับแผนงานด้านการพัฒนาทุกท่านทราบว่าตอนนี้เรามีหน่วยหลักๆในพื้นที่ก็คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารับผิดชอบงานด้านความมั่นคงเป็นหลักนะครับสปตรับผิดชอบงานด้านการพัฒนานอกจากนี้ยังมีกลไกราชการปกติ การบูรณาการแผนงานด้านความมั่นคงและแผนงานการพัฒนาเพื่อเพื่อต้องการที่จะงานให้งานมีประสิทธิภาพในสามโครงการใหญ่ๆโครงการแรกก็คือโครงการเสริมสร้างความเข้าใจในสถานศึกษาสามสิบสองแห่งนะครับมีกิจกรรมที่สำคัญทั้งในเชิงกายภาพและในมิติของการมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับเช่นในเรื่องของการปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมการจัดทำทางเดิน walkway ภายในโรงเรียนนอกจากนี้ในเรื่องของการ เพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์ของการเรียนไม่ว่าจะเป็นการเปิดติวเตอร์เปิดติวในช่วงที่ผ่านมานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนที่เข้าร่วมโครงการขณะนี้น้องๆเหล่านั้นสามารถที่จะสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาลัยได้แล้วถึงหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนนอกจากนี้ยังมีการจัดทำโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ด้วยอันนี้ก็คือเป็นเป็นแนวทางที่เราจะดำเนินการสิ่งที่สำคัญ ตามหลักคิดของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็คือเรายังคงมุ่งเน้นในการเดินเท้าเข้าหาพี่น้องประชาชนเข้าไปปรับทุกข์ผูกมิตรร่วมคิดร่วมทำนะครับเพื่อต้องการที่จะนำไปสู่การเอาชนะความคิดและสุดท้ายก็คือการเอาชนะจิตใจซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับในการเปลี่ยนผ่านการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากปัจจุบันเข้าสู่ในระยะสามก็คือการเสริมสร้างสันติสุขและการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตครับอันนี้ก็คือภาพรวมที่ที่อยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบในส่วนของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับมีประเด็นที่พี่น้องสื่อให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของความคืบหน้าคดีสำคัญต่างๆนะครับวันนี้ทางสจต.มีประเด็นสำคัญที่อยากจะเรียนความคืบหน้าของคดีให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบขอเชิญทางสจต.ครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านตันหยงลิมอนะครับเหตุเกิดบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลตันหยงลิมออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเศษนะครับเป็นเหตุให้ นางอรสาได้รับบาดเจ็บขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับจากเหตุดังกล่าวนะครับในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่สามารถพบปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรจำนวนสามปลอกซึ่งส่งไปตรวจพิสูจน์แล้วสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ในพื้นที่ได้ สิบเอ็ด คดีรวมทั้งคดีนางวรสานะครับซึ่งก่อเหตุในเขตพื้นที่ของทุ่งยางแดงสองคดีหลังเดือนกุมภาพันธ์ปี ห้าสี่ เป็นต้นมาที่เหลืออีกเก้าคดีเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ และในวันเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจพิสูจน์เชื่อมโยงพยานบุคคลต่างๆและสามารถควบคุมผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งรายคือนาย อูดีมันสามะเป็นราษฎรบ้านเลขที่หนึ่งสี่สอง หมู่สิบสองตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส โดยอาศัยอำนาจควบคุมตามกฎอัยการศึกไว้ที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานสี่สิบหกเพื่อทำการซักถามจนวันที่สิบแปดผู้ต้องหา สมัครใจรับสารภาพนำเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดอาวุธปืนของกลางในที่เกิดเหตุที่ใช้ในที่เกิดเหตุยิงนางวรสารนะครับซึ่งฝังดินไว้ที่ป่าสวนยางห่างจากบ้าน เจ้าของสวนยางห้าร้อยเมตรนะครับได้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ตัดสั้นนะครับหนึ่งกระบอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืน ซองกระสุนปืนสองซองแล้วก็กระสุนปืนอีกสี่สิบเจ็ดนัดในขณะนี้นะครับอาวุธปืนสิบหกอยู่ระหว่างการตรวจสอบของศูนย์นิติวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนขณะนี้ผู้ต้องหาก็ได้รับ การควบคุมตัวตามหมายพรบนะครับอยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร ทางการสืบสวนสอบสวนเป็นประการใดนะครับกองกำลังตำรวจจะนำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบในโอกาสต่อไปครับ
ครับขอบขอบคุณในส่วนของกองกำลังตำรวจครับคดีนี้ครับถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญอีกหนึ่งคดีที่คนร้ายได้มีการ ใช้ปืนสงครามยิงปลัดอบตตันหยงลิมอนะครับซึ่งเป็นสุภาพสตรี ในเรื่องนี้นะครับท่านผู้บัญชาระดับสูงตั้งแต่พระท่านนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวชมเชยการปฏิบัติของทางเจ้าหน้าที่ที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญก็คือสามารถควบคุมสามารถตรวจยึดอาวุธปืนได้ทันทีเลยนะครับเป็นอาวุธปืนที่เขาใช้ในการก่อเหตุในครั้งนั้น ซึ่งปืนกระบอกนี้ครับจากการตรวจสอบพบว่าเป็นปืนที่คนร้ายได้มีการ ปล้นแย่งชิงไปจากร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งหรือที่เรา รู้กันในฐานะศาลพระองค์ดำนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมปี ห้าสี่ และจากนั้นก็ได้มีการนำไปใช้ในการก่อเหตุอีกหลายคดีตามที่ทางตำรวจได้ เรียนชี้แจงให้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของการดำเนินการในครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายทั้งพลเรือนตำรวจทหารและกำลังภาคประชาชนในการติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับซึ่งยืนยันว่าผู้ที่ถูกควบคุมตัวนะครับเขาก็จะได้รับการปฏิบัติในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตามตามสิทธิตามตามหลักกฎหมายทุกประการนะครับขอให้มีความเชื่อมั่นในการควบคุมตัวทางเจ้าที่ก็ได้ควบคุมควบคุมตามตาม กฎกติกาตามระเบียบทุกอย่างนะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้ครับครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องสื่อได้รับทราบเมื่อสักครู่ผมได้ เรียนให้ทราบถึงผลสัมฤทธิ์ของการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับโดยเฉพาะการเปิดการติวให้น้องๆเหล่านี้สามารถที่จะสอบเข้ามหาลัยในช่วงที่ผ่านมาได้ถึงหกร้อยกว่าคน ในขณะนี้ครับทางสวตเองก็ได้มีโครงการในลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็เป็นโครงการที่จะเปิดติวให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษามาแล้วที่จะสอบบรรจุเข้าทำงานนะครับสำหรับจะเป็นอย่างไรนะขอเชิญพบกับคุณอับดุลฮาลิมบินซาครับได้ชี้แจงให้พี่น้องสื่อได้รับทราบครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ ในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้จัดโครงการ สร้างความสุขให้กับบัณฑิต ให้กับบุคลากรทางการศึกษาให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบการศึกษาที่มีคุณวุฒิทางด้านการศึกษา นะครับโดยการจัดติวเข้มเตรียมพร้อม สู่เส้นทางข้าราชการครูชายแดนใต้นะครับซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดให้มีการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับซึ่งเริ่มต้นสอบในวันนี้นะครับโดยสบต.ได้เล็งเห็นถึงการสร้างโอกาสการสร้างความพร้อมนะครับให้กับบุคลากรที่จะเข้าสู่อาชีพครู โดยสำนักประสานนโยบายการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้จัดติวเข้มขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาณศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลานะครับซึ่ง ในวันพิธีเปิดวันที่ สิบแปด ท่านภานุอุทัยรัตน์ท่านเลขาธิการสบทได้กรุณาไปเป็นประธานในพิธี ในวันแรกมีผู้ที่สมัครสอบบรรจุครูผู้ช่วยได้ให้ความสนใจนะครับเข้ารับการติวเข้ม หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนเศษนะครับ รวมตัวกันที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา โดยทางสบตได้ประสาน ขอรับการสนับสนุน วิทยากรจากพื้นที่หลายแห่งโดยในวันแรกเราได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาในวันที่สองเราได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี และในวันที่สาม ท่านเลขาธิการสบต ขอรับการสนับสนุนเป็นกรณีพิเศษจากทีมงาน ติวเตอร์ของดร.จิระงอกศิลป์จากกรุงเทพมหานครซึ่งมีทีมงานที่มาจากชัยภูมิและอุบลราชธานีนะครับ เพื่อที่จะสร้างโอกาสเติมเต็มความรู้ให้กับผู้ที่ เข้ารับการติวนะครับในการที่จะเข้าสอบซึ่งเริ่มมีการสอบในวันนี้ โดยการสอบในวันนี้ จะเป็นการสอบภาคก ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ภาคกโดยได้คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีการประกาศผล ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับสอบวันนี้จะประกาศผลวันที่ ยี่สิบแปด และหลังจากนั้นก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ในวันที่เออหลังจากนั้นก็จะมีการสอบภาคขอในวันที่สองพฤษภาคมแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการสอบสัมภาษณ์ต่อไปนะครับ การเตรียมความพร้อมเพื่อบรรจุ ข้าราชการครูเติมเต็มความรู้ให้กับบุคลากรและประชาชนในครั้งนี้ค่อนข้างจะได้รับ การตอบรับค่อนข้างสูงนะครับเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้คนเหล่านั้นซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะเข้ารับราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสนะครับได้เติมเต็มความรู้ในการที่จะเตรียมพร้อมตัวเองเข้าสู่อาชีพอย่างมั่นคงนะครับ
ขอบคุณมากครับก็เป็นอีกหนึ่งมิติของการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในพื้นที่นะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการก้าวไปสู่การพัฒนาพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจและสุดท้ายก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพราะว่าคนถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าที่สุดนะครับพี่น้องเสมีประเด็นจะซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
อยากจะทราบความคืบหน้ากรณีของเกาะสมุยว่าในพื้นที่ของเราได้มีการปฏิบัติการอย่างไรบ้าง
ในในเรื่องของความคืบหน้า กรณีเหตุการณ์ระเบิดที่เกาะสมุยนะครับซึ่งเผยว่ามันมีความเชื่อมโยง กับรถยนต์ที่นำไปใช้การในการก่อเหตุจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับซึ่งขณะนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำการสืบสวนสอบสวนและในขั้นต้นได้ทำการควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัย อยู่ในการดูแลของทางเจ้าหน้าที่ ไปจำนวนหกคนนะครับซึ่งในจำนวนนี้ได้มีการออกหมายพรกพรกฉุกเฉินไปแล้วสองรายที่เหลือก็ควบคุมตัวตามอำนาจของกฎอัยการศึกนะครับสำหรับผลคืบหน้าทางคดีก็คงเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่จะทำการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดและก็คงจะต้องมาชี้แจงให้กับสังคมทราบเป็นลำดับต่อไปครับ